สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเดินไป พาเดินเที่ยว ดูหิมะกันนะ เสียงลงหน่อยเนาะ เสียงดังไป เสียงดังไปมันไม่หูหนวก <laughs> เสียงดังไปมันไม่ดีทุกคน เดี๋ยวพี่ตาจะปรับเป็นกล้องหน้านะทุกคนนะ จะเป็นกล้องหน้านะนี่ค่ะหิมะกำลังขาวจ้านี่จะผ่านป่าช้าไปก่อน นี่ค่ะทุกคน นี่เป็นกล้องหน้า นี่เป็นกล้องหน้าค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่เป็นกล้องหน้า เราจะข้ามถนนก่อนเนาะ จะได้ข้ามถนน ข้ามถนน ขอข้ามถนน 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 เขาไม่เขี่ยหิมะลงทุกคนเจ้าค่ะ เขาไม่เอาหิมะออกเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ พี่น้องเห็นไหม <laughs> ทุรังทุเร ทุเรทุรัง นี่ค่ะทุกคน เนี่ยถนนเขาไม่ตักหิมะที จะใส่ถุงมือก่อน ค่อยๆเหนื่อยนะทุกคน เดินแป๊บเดียว วันนี้พาเดินชมหิมะนี่ อันนี้เป็นป่าช้านะ เป็นป่าช้า นี่ค่ะตอน วันนี้วันเสาร์เนาะ 11 โมงครึ่งค่ะทุกคนเจ้าค่ะ พี่ตาจะไปร้านนวด ไปนวดฝ่าเท้า เดี๋ยวเอาบรรยากาศหิมะ หิมะตก หิมะไม่ตก <coughs> เหนือต้นไม้มืดไปหมดเลย ตอนนี้เวลา 11 โมงครึ่ง ตอนนั้นเขาเที่ยง ตอนนั้นเขาเที่ยงอีกครึ่งชั่วโมงเนาะ ประมาณ 20 นาทีหรือ 15 นาที แล้วก็ขึ้นไม่ขึ้นนะ นี่ก็ตรงข้างในเป็นป่าช้านะ โอ้ย มอยแห้งหลาย วิ่งข้ามถนนเมื่อกี้นี่ทุกคนเจ้าค่ะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนอะ พี่น้องเจ้าค่ะ ยายตา in Sweden ค่ะ ยายตาหรือว่าพี่ตานี่แหละนะ ยายตาหรือพี่ตา อันเดียวกันเจ้า မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼၢင်းတႃး တေၽႃးဢႅဝ်ႇ တေပႃးၵႂႃႇဢႅဝ်ႇ บนหิมะ อันนี้บนหิม อันนี้เป็นหิมะนะทุกคนนะ นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นป่าช้า แต่เขาไม่ได้เผา ไม่มีที่เผาศพแล้วก็ไม่มีที่อะไรแล้วมันอันนี้แล้วทุกคนเขาไม่ฝังแล้วนะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันหลายสิบปีแล้ว ตรงนี้ก็เป็นมันอยู่ในตัวเมืองนี่เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่รอบไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นน้ำแข็ง อันนี้เป็นเมื่อก่อนก็เป็นอันนี้นะตึกเก่าๆ ตอนนี้เขาสร้างเป็นบ้านหมดแล้วอะ อ๋อ เขาไปซ้ายหน่อยนะลุงนะ มันจะไปตรงนี้ก็ได้นี่ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็น นี่ค่ะเราเข้าไปข้างในเราไม่เข้าเขาปิดประตูไว้ ยังไม่มีรถเมล์ทุกคนเจ้าค่ะ รถเมล์มันก็มาออกมาเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่ เพราะว่าตรงนี้เป็นเมื่อก่อนเป็น สมัยก่อนจะเป็นโรงงานเนาะ ตอนนี้เลยโรงงานไม่มีแล้วตรงนี้ เพราะว่ามัน เป็นนักเรียน เป็นโรงเรียน แล้วก็เป็น ตึกแถวไปหมดแล้วทุกคน นี่ค่ะเป็นบ้านคนหมดแล้วตรงนี้นะ สวัสดีค่ะ How are you today? วันนี้พามา <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะทุกคนมันมีคนอยู่นะ แต่เขาไม่ออกนอกบ้านกัน เพราะว่า ช่วงนี้ช่วงหยุดยาวอ่ะเนาะ หยุด5 วันได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ประมาณนี้ทุกคน ถ้าเรามีวันหยุดนะ จะไม่เอาวันพักร้อนออกนะทุกคน5 วันอยู่ได้2 อาทิตย์ประมาณนี้ นี่รถเมล์มาแล้ว รถเมล์อันนี้ไปทินเบอรี่ ไปแถวบ้านเก่าพี่ตาง หิมะที่สวีเดน อันนี้อยู่แถวบ้านพี่ตานะ แถวบ้านพี่ตานะ แต่ว่าอยู่ในเมืองเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันอยู่คนละซอยอะเนาะ ตรงนี้ก็เป็น อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาล อันนี้เป็น waiting house waiting house ก็ที่ทำงานนะ waiting house ภาษาไทย เรียกอะไรนะ บอมบาเดียเหรอ ไม่ใช่อเบไม่ใช่ออไม่ใช่อเบเซียนะ เป็นที่สำนักงานของเขา แล้วก็ อันนี้ มีร้านไทยอยู่ตรงนี้ร้านหนึ่งของมุมนี้ทุกคน เพราะว่า สยามเหรอที่คิดว่าน่าสยามเนาะ ไปอีกไปทางนี้ก็ไปสถานีรถไฟแล้วทุกคน เนี่ยสวยไหมต้นคริสต์มาส ที่ค่ะทุกคน ก็ติดมือ เราจะไปทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็เป็นโรงเรียน ทางนี้ก็เป็นทางรถยนต์ พี่ตานัดเขาเที่ยง แต่พี่ตามาถึงก่อนเนี่ยเนาะเดินมาจากบ้าน ถึงก่อน เดี๋ยวก็จะ นี่ค่ะร้านอาหารไทยอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นตึก บอมบาเดีย ไปขับรถไปตรงนี้ก็มีเป็นร้านอาหารร้านเพไทย เพไทยเขาขาย กะปิน้ำปลาพวกผักทรงผักสดอะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะร้านนะคะอยู่ตรงนี้ ร้านเพร้าน สยามไหมใช่ปะ แต่เขาเปลี่ยนชื่อเขามันเปลี่ยนหลายชื่อเกินอะเนาะ เขายังไม่ขุดหิมะที่นะทุกคนยังไม่ขุดทางเดินนะทุกคนเนาะ เพราะมันหยุดยาวหลายวันเขาก็ขุดกันอยู่แต่ว่า เมื่อคืนหิมะมันตกลงมาอีกค่ะทุกคน เมื่อคืนหิมะตกลงมาอีก อาจจะหอบหอบแฮ่ มันไม่มีคนขุด แต่เขาลนวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย เขาก็ไม่ทำงานกันนี่ค่ะคือร้านอาหารไทย บุฟเฟ่135รุ่น นี่ค่ะอาหารไทยตามป้ายนะครับทุกคน เขาเปิดอยู่ไหมวันนี้เปิดอยู่ไหมคิดว่าวันนี้วันเสาร์ คิดว่าปิดนะวันนี้นะ เรือมาสแตง ปิดปิดปิด อ๋อเขาให้กดออดเอาถ้าไปจะไปกิน นี่ค่ะทุกคน เขาจะสร้างอะไรไม่รู้เอาคอนเทนต์มาตั้งเต็มไปหมดเลย8 นาทีเองนะยังไม่ถึง10เลยทุกคน เราก็เดินไวอยู่เลยเนี่ย โทรศัพท์มันไม่หนาว มันยังใหม่อยู่ทุกคน ถอยยังไม่ถึงเดือน มันยังใหม่อยู่มันยังทนความหนาวได้อยู่ ถ้ามันทนความหนาวไม่ได้มันก็จะดับของมันเองนะทุกคนนะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครก็ นี่ค่ะไปเพไทยก็อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน สี่แยกไฟแดงไปตรงนู้นจะมี นี่ค่ะเราจะไปตรงนี้ พี่น้องค่ะ เขายังไม่เคลียร์พื้นที่นะทุกคนยังไปทางไหนไม่ได้ต้องไปตรงนู้นก็มันก็ขี้เกียจเดินไป ตรงนี้เขายังไม่เคลียร์พื้นที่เลยพี่น้อง ยังเป็นหิมะอยู่เลย นี่ค่ะ นี่ ก็จะติดไฟแบบนี้นะทุกคนเนาะหน้าคริสต์มาส สัญลักษณ์ นี่เป็นในเมืองนะทุกคน เดี๋ยวพี่ตาจะไปพาไป จะไปซื้อดอกทานตะวันก่อนไหมก็ไม่ทันนะเนาะ ที่จอดรถ โอเค เราว่าจะไปแบบช้าๆเนาะ คนเขาชอบเดินตามตูดประมาณนี้แต่ก็ไปไม่ได้นะทุกคนเนาะ เนี่ยหิมะเอาหิมะปะ หิมะปะเพราะมันตก นี่ค่ะ อันนี้มัน รถเขาไม่ได้ไปไหนนะทุกคนเนาะ อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนจ้ะ ร้านนวดเขายังไม่เปิดเลยพี่หรือว่าเขาเปิดเขาเปิดอยู่แต่ไม่มียังไม่มีคน นี่ค่ะ ร้านนวดอยู่นี่ค่ะทุกคน พี่ตาก็เดินมาจากบ้านมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ละ นี่ก็ออกมาทางนี้ก็ได้แต่เราไม่มานะ เราออกมาจากตรงนี้ เจ้าของร้านนวดยังไม่ตื่นนะทุกคนเจ้าค่ะ เรามาก่อน 20 นาที แต่เขายังไม่ทำความสะอาดหน้าร้านเขาเลยเห็นไหมนะ ขนาดเจ้าของร้านยังขี้เกียจเลย <laughs> เจ้าของร้านยังขี้เกียจเลยเห็นไหมล่ะ เนี่ยอยู่ในเมือง เดินไปตรงนี้ก็ในเมืองในตัวเมืองแล้วนะทุกคนเนาะตรงนี้นิดเดียวเองเนาะ เพราะช่วงนี้มันเช้าอยู่ยังไม่มีคนหรอกค่ะ เห็นรองเท้าใครมาไหมสิ รองเท้าเบอร์อะไรไม่รู้ยังไม่มาใครมาที แต่ว่าเรา สัก5 นาที2 นาทีแล้วแค่นี้เนาะ นี่ค่ะเหลือจะโทรหาเขาเอา เรายังขึ้นไลฟ์สดอยู่ยังโทรหาเขาไม่ได้ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นบ้านเขาที่ตึกสร้างใหม่ อันนี้ตึกสร้างใหม่นี่ตึก ประมาณ25 ปีนะตึกแถวนี้ ตึกบ้านพี่ตาประมาณ20 ปี ตึกนี้ประมาณสัก25 ปีนะเขาสร้างนะ นี่ค่ะนี่หลังบ้านเขาหลังบ้านเจ้าของร้านนวดต้องอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็หลังบ้านเจ้าของร้านนวดนะตรงนี้นะ ตรงนี้นะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะเจ้าของร้านนวดเขาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เปิดไฟเฉพาะเจ้าแม่นะแต่ข้างนอกนางมีสองที่นะ นี่ค่ะ นางเต็มอยู่หลังบ้านถึงว่าไม่รู้ ตรงนี้ก็ใช่นะทุกคน อันนี้ก็ อันนี้เป็นตึกเขียวๆพี่น้องจำได้ไหมนั่นนะตรงเนี้ยเนี่ยตึกที่ว่าพี่ตาชอบถ่ายบ่อยๆอันนี้ก็ใช้บ้านเขานะทุกคน ตรงนี้เยอะอยู่นะ เออ เราไปอ้อมตรงนู้นมาแล้วก็เดินกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะอะไร15 นาทีเราก็ลงอะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะหน้าหนาวก็เป็นอย่างสี่แล้วทุกคน ถ้าหน้าร้อนก็สวยงามตามธรรมชาติอยู่ค่ะ ว่าหมวกเราออกไปไหนหนาวแล้วเนี่ย อันน้ำมูกไหล เราจะไปไกลเกินก็ไม่ไหวนั่นเนี่ย อุ๊ยกลับไปทางเก่าดีกว่าทุกคนขี้เกียจอ้อมไกลเกิน ตึกสวยอยู่ป่ะระเบียงบ้านก็ใหญ่อยู่นะทุกคนเนาะ ระเบียงบ้านเราก็ใหญ่อยู่ค่ะทุกคน พี่น้อง FC พาทัวร์นะวันนี้นะคะ Thank you so much นะคะพี่ตาว่าจะลงนะ10 นาทีก็พอแล้วเนาะ10 นาทีก็พอแล้วเนี่ยตึกบ้านสวยๆอยู่นะคะทุกคน เหมือนอยู่คอนโดแถวเราเขาเรียกอะไรนะ อะไรออกไปทางรามนู่นนะรามคำแหงไปทางนู้น แต่ว่าอันนี้จะสวยกว่า ตึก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 ทั้งนั้นเลยค่ะ มันจะสวยกว่าทุกคน อันนี้เป็นอเบเบียเก่า สำนักงานเก่าแต่ว่าเขาย้ายหมดแล้วครับทุบ สร้างเป็นตึก พักชั่วครั้งชั่วคราวหมดแล้วทุกคน ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะพี่ตาจะลงแล้วเนาะ ไม่ใช่อะไรนะหนาวมือ ผ้าถุงมืออันลืมอยู่ที่วัดแล้วก็ให้พี่ยุพินเอามาให้ นัดกับพี่ยุพินร้านนวดวันนี้เดี๋ยวก็ พี่ยุพินก็จะมาแล้วนะคะ เรา นัดเขาตอนเที่ยงพูดภาษาไม่รู้นะทุกคนเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกคนนะขอให้ทุกคนมีความสุขและ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ จากยายตาสวีเดนนะคะ ทุกคนนะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ